หลังจากเราไปเลี้ยงเด็กนะครับ น้องทันก็มาลงน้ำยาปิดทองต่อเลยมาต่อบุญโอ้นี่บุญเยอะวันนี้บุญเยอะ โอเคครับหน้าน้องทันนี่บุญเยอะน่าจะผ่องใส <laughs> กลมเต่ง หน้าอิจฉาจริงหน้าคนหน้าผ่องตึงๆเนี่ยหน้า น้องเอิร์ธครับ น้องเอิร์ธอยู่ข้างหลังนะครับปิดทองหลังพระ <laughs> ของจริงเลยเนี่ย
แม่บ้านประจำทีมเราไม่มาวะ
รองเท้าหนูอยู่ไหนแม่
เอ้า
นี่ได้ปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ้ามีซ่อมไม่เป็นไร
เยอะ
เดี๋ยวสิคะต้องต้องซ่อมอีกค่ะมีแผลต้องซ่อมค่ะ
เยอะ
หมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ท่านเป็น แพทย์ประจำตัวของพระจำพระองค์ของพระพุทธเจ้านะครับ เชื่อกันว่าท่านมาขอให้รักษาโรค ก็จะ อาจจะ หายนะครับอาจจะหายก็เลยให้หยก อธิษฐานจิตมา ลงน้ำยาที่หมอชีวกครับ
แม่ก็ย้ายองค์ท่านมานี่แล้วแม่ก็ทาของแม่นี่ก็ปล่อยให้พี่หยกเขาทาไป แตนตรงนี้แตนทาอะไร ไม่รู้อ่ะมันเป็นหน้าหมดเลยป่ะ
แล้วถ้าติดลูกจะให้ชื่อนวลจันทร์
อันนี้พี่เอาอะไร
รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้กินข้าว เอาไปทำอะไร
เนี่ย
ทุกอย่างดีหมดเลย พอกล้องมา
นี่จากหลังจากลวกก๋วยเตี๋ยวจนมือจนกล้ามขึ้นนะครับกลับมาปิดทองต่อ
ได้ชื่นใจ ทำบุญอะไรก็ได้ อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ตรงนี้ก็จะทำสีอะไรหรือว่าทา
ไม่ทำไม่ทำทาสีแดง
ใช้นี่ลงพื้นโอเค ใช้ลงพื้นแล้วค่อยค่อยค่อยลงลงซ่อง
นั่นนั่นต้องแบบอธิบายเขาอีกบอกว่าให้ทำแบบอย่างนั้นก็ไม่ทำอ่ะดื้อ
ครับไม่รู้ใครก็ไม่รู้
น้องดื้อ
ใช่ใช่คราวนี้เขาต้องรักษาหุ่น
อ๋อ ถ้าเลี้ยงอ้วนนี่ผิดเลยใช่ไหม
ผิดผิดเดี๋ยวอ้วนผิดเลย
แล้วแล้วพันเนี้ย
คราวนี้ผอมลงทุกวัน
ฮะ <laughs> ตาคุณเหมือนกันเลยเนี่ย
เลี้ยงยังไงก็ผอมลงทุกวัน กินอะไรก็ผอมลงผอมลงเพื่อนกันเลยเนี่ย
ไอ้จะหายเก็บหายป่วยพี่ติ๊ก
ครับ
หมอชีวก
ครับ
อ่าท่านเป็น พระเป็นพระแพทย์ประจำ
หมอชีวกโมมาละกัน
ประจำองค์พระพุทธเจ้า งานใจไม่ทำแตกแล้ว
อยู่นะไปจะให้ทำอะไรตรงนี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออันนี้เสร็จก่อน ปุยนุ่น
อุ้ยวันนี้เราจะได้พื้นที่สื่อเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวเขาไปตัดออก
ถ่ายไปไม่เคยถึงไม่เคยเห็นรูปเลยค่ะ
ซื้อพื้นที่สื่อเขาหรือยัง
เจ้าผู้การไปผู้การไปเล็กยังมีไหม
หลังจากที่ เริ่มตั้งแต่เช้าไง พักกินข้าวครับพักกินข้าว มีวันวันไม่ทำเลยอะไรเลยเนี่ยฮะ มาทำไมเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เลโก้เล็กเหรอ
ก็นั่งรอ
นี่สุกลาบรุ่นร้อย ร้อยสามสองนะครับชื่อรุ่น
แก้วกัลยาครับ
แก้วกัลยาทำไมชื่อนี้
ตอนนั้นพระพี่นางของรเก้าขึ้น
เลขประจำตัว
สี่เก้าหกห้า ไม่ได้พูดมาเป็นสิบปีแล้ว
ต้องจำได้
ครับ
สองสองสองศูนย์หกศูนย์
เดี๋ยวจับ
ครับ
เดี๋ยวจับบูมเดียวเดี๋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 ยวกลางน้ำด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย
เจ้าของ
เป็นนางกวักค่ะ
นางกวัก
ใช่
เจ้าของร้านกาแฟสันติพาณิชย์
อืม
สวัสดี
นั่นนี่ว่าซอยเลยนะแปด
ซอยแปดครับ
ซอยแปดอร่อยมากแล้วแม่
แปด
เป็น
เขาผัดไทยอร่อยที่สุดในโลก
เหรอ
ร้านอร่อยมากตรงซอยลงไม้อติวิทย์
อร่อยแล้วไม่เก็บไปกินเองอ่ะ มาขายทำไมอ่ะ
ใช่ผมไม่ค่อยได้กินผัดไทยเหมือนกันครับเพราะแม่เก็บไว้กินเอง
เขาทำเค้กเบคอนนะเคยกินป่ะ
เลย
เค้กเบคอน
พรุ่งนี้เอาไปพรุ่งนี้ เอามาทำเอาไปกินที่นี่พรุ่งนี้
ได้ครับได้ครับ
วันนี้วันนี้อยู่วันนี้อยู่ ชวนแม่มาด้วยครับ
เค้กเบคอนอร่อยมาก
ถ้าแม่ว่างชวนแม่ปิดทองแล้วค่อยกลับไปร้าน เดี๋ยวก่อนนี่คือนางกวักแล้วไง จะจะทำอะไรบ้าง
ร้านร้านของคุณแม่ใช่ไหม
จากร้านเหรอ
ใช่ครับจากร้านนี้แต่ว่าอันนี้คุณแม่ยกไว้เอาไว้ที่ร้านกาแฟให้
จากร้านค่ะ
อ๋อเลยมาปิดทองซะ
ใช่
ดีมากอธิษฐานดี
ทำสวย
อยู่มาสิบปีแล้วค่ะ
ๆองค์เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะสิบปีแล้วไม่ได้ทำสวย เก่ามาก
เดี๋ยวดูนะครับเมื่อปิดทองเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรอันนี้อันนี้ปิดอะไรก่อนปิดหน้าก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะปิดหน้าก่อน ปิดพื้นก่อนแล้วค่อยปิดหน้า
ปิดใช้นิ้วใช้นิ้วเดี๋ยวกระดาษจะไปติดแทนทอง
มาม่าอะไรเงี้ยพี่ปล่อยไปทุกวันศุกร์
ปิดให้เต็มก่อนแล้วค่อยปัดครับ
นั่งรถไฟฟ้าไปหาก็ช่วยขาย
โอ้ไม่บอกอ่ะ
ไม่ต้องเอาสื่อมาขนาดนี้
เนี่ยลงมาห้างแต่เราไม่อยากอยู่ในห้างละเราเอาแบบเนี้ยไปลงข้างนอก ไปไปลงที่ บอกได้
ยาวก็
ลูกเนี่ยไปไปก็ลูกกัน เอาไปข้างนอก
แล้วก็จับจังหวะดี มันก็จะไปเลย แล้วค่อยๆ
อืมโทรหาเขาเลยวันศุกร์วันนี้วันศุกร์ไปเอง เฮ้ยเวียน เดี๋ยวปัน อ๋อก็ซื้อน้ำที่แกกินน่ะ
ซื้อจริงมาใช้จริง
โอ้ มันมีรังสีอำมหิตให้เขาระลึกถึงด้วย
ใครเอาไอ้ที่แช่
เว้นเว้นข้างบ่ายไว้ทำไมครับ
เผื่อเผื่อจะมีอีกสีครับพี่
อ๋อไม่ไม่เพราะว่าถ้าวรกายสีเดียวกัน ต้องสีเดียวกันนะครับ
กลัวไม่ตอนแรกกลัวไม่ทันนะพี่
อันนี้เป็นน้องปุยนุ่นครับ น้องปุยนุ่น
น้องปิ่น
จะได้ออกเหรอ
อันนี้เป็นเป็นนางแนนครับนางแนน
น้องแหนมน้องแหนม
น้องแหนม
น้องแนนน้องแหนม
เรียกจ้ะ
วันนี้ดรเปิ้ลคุ้มเลยวันนี้ฮะเมื่อเช้าเลี้ยงเด็ก วันนี้มาทำปิดทองต่อ
คุ้มเลยใช้
พรุ่งนี้ไปไหนอีกหาแม่บุญล้น
บุญเล้งพรุ่งนี้ไปหาพ่อกับแม่แล้วค่ะตอนนี้ วันนี้พาน้องๆมาคุ้มเลย
เอิร์ธ
หาน้องตาบอดด้วย
เปลี่ยนชื่อแม่นะ เป็นแม่บุญล้นแล้วนะชื่อบุญล้น โอ้บุญเยอะเหลือเกิน
ขอบคุณพี่แก้วค่ะบอกบุญได้ทุกคนได้มาร่วมบุญกันในวันนี้
ใส่ใส่นี่นะครับนี่ มันมีผงกล่องเก็บผงทองอยู่ไปซ่อม นะครับน้องทันวันนี้อิ่มบุญเนี่ยอิ่มบุญอิ่มก๋วยเตี๋ยว
อิ่มก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวหน้าหน้าอิ่มบุญอิ่มน้ำ น้ำเปล่า
น้ำเปล่า นะครับฝีมือน้องๆนะครับฝีมือน้องๆทั้งหลายปิดฐานงาน พระปาง ไสยญาติ พระจะไปเกิดของคนเกิดวันอังคาร แม่ตุ้ยนุ้ยนะครับ ก็เมื่อปิดหน้าเสร็จแล้วก็จะทำการ ลงน้ำยาเพื่อปิดทอง โดยพจน์และน้องอะไรเนี่ย แม่หมออะไรหมออะไร
หนูชื่อลูกปลาค่ะ
หมอลูกปลาครับหมอดูหมอดู หมอดูไพ่ด้วยนะ
ใช่เหรอครับ
อืม แต่แต่ว่าพจน์ดูไม่ได้เพราะพจน์เป็นไพร่
ใช่ครับ
เขาดู
ใช่ครับ
คนละไพ่แล้ว
ไม้
พื้นตรงนี้ใหญ่กว่า พื้นตรงนี้ใหญ่กว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะร่วง
อันนี้เขากำลังเล็งหาที่จะให้ย้ายอยู่เนี่ย
ย้ายไปได้จะได้ปิดกันหลายคนไง
ก้อนนี้แหละ
ให้หยกติดก่อนเดี๋ยวไปค่อยติด
ถ้าไม่ไม่มีซ่อมที่จะไม่มีใครทำใช่ไหม แหมแล้วปากท้องมาเลยนะ
มาก็มาแล้วก็ทำดิงาน
ยังไม่เสร็จ
แต่ที่กินแล้วมันเกินใช้อ่ะ
ปิดทองเสร็จครับเหลือแต่งานปัดแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับเก็บงาน ปิดไปเยอะยัง ฮะ แล้วไม่ปัดเองอะให้เพื่อนปัดได้ไง ไปปัดเองไหม ไป เออไป นี่ก็นานจะในงานเนี้ยโอ้ยชมพูฟ้าแค่นี้เอง ฮะ แล้วบอกรีบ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  นั่นนะต้มอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ต้มแล้ว
งานละเอียดนะจ๊ะ มันมีช่วงนึง ใช่ค่ะ ฝนทำท่าจะตกลมกันโชกมาแรงเลย
ขอปิดทองไปนี่เมาอยู่ได้
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไรคะ
ขอบคุณมีคนด่า
ไปวัดไง
อยู่ตรงนี้ครับก็กำลัง ปิดทองที่ ลวดลายครับปิดทองที่ลวดลาย
บอกว่าให้แกะมาเอา ไม่ไม่
อา
ไม่เห่ยียบผ้าสิ
โทษนะฮะ มีทุเรียนด้วยเหรอครับงานนี้
อ่าเขาให้มาทำพระอะครับแต่โดนใช้ให้ไปปอกทุเรียน
<laughs>
ทำทำได้ทุกอย่างเลยครับ
มี มีผู้อุปถัมภ์
อืมเพราะทอมก็ชอบฉีกทุเรียน
น้ำเยอะไหมเอาน้ำเยอะไหม
ทอมเนี่ยชอบฉีกทุเรียน
อ๋อจ้ะ
ฉีก
แล้วทุเรียนล่าสุดเนี่ย
ชอบฉีกทุเรียนหรือชอบกิน
ตอนล่าสุดเนี่ย มองหน้าต่างข้างบ้าน
ไอ้เหี้ยช็อตนั้นแม่งสุดยอดจริง คือเปิดเบียร์คือกลับบ้านนานแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นซื้อเบียร์มานั่งกินอยู่ข้างล่างเนี่ยสี่กระป๋องคนก็นั่งกินเปิดท้ายรถเปิดเพลงฟังแบบชิวๆอ่ะลมมันก็พัดก็นั่งกินกบไปหมดไปหนึ่งกระป๋องก็ไม่ไม่มีปัญหาพอกระป๋องที่สองกบปุ๊บกระโดดไปไอ้เหี้ยไฟเปิด
มองไปห้องมองไปห้องห้องรังรักเก่าที่เคยอยู่แต่ตัวเองต้องออกมาแล้วแต่แต่แฟนเก่ายังอยู่ไง
แล้ว
ไฟเปิดพร้อมกับมีเงาสองเงา
นัว
ว่าแล้วทำไมทุเรียนมันถึงเจ็บ
ถ่ายดิไม่เหลือแล้ว
ใช่ เจ็บจึ๊กเจ็บจึ๊ก
<laughs> มองหน้าต่างข้างบ้าน อะไรแนนเนี่ยแนนแนน แนนแนน
เหี้ยแล้วแล้วแล้ว
นี่อะไรนี่อะไร
แล้วพี่ยังไงแล้วพอกระดก
ต้องแนนต้องแนนคนเดียวเนี่ยเพลงเนี้ย
เพลงเป็ดไม่ต้องเลย
ไอเนี้ย มองหน้าต่างข้างบ้านอ่ะ ดูอ่านอ่านโพสต์ที่ทอมยัง
ไม่อ่านลบทิ้งไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เพื่อนโทรมาด่า
โทรด่าว่า
นั่งนั่งกินเบียร์อยู่
อืม
มองเงยหน้าไปที่ห้องที่เองตัวเองเคยอยู่กับแฟนเก่า ไฟเปิดปั๊บ
เขารู้กันหมดนะไอ้เหี้ย
มีเงาสองเงา
นิสัย
โอ้ย
มองหน้าต่างข้างบ้านนี่
มองหน้าต่างข้างบ้าน
เมื่อวาน
เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
พี่มึงนะ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
เฮ้ย ไม่มีทางมันทิ้งทุเรียนที่ไหน
เมื่อวาน มองได้ต้องมองเขามีงานแต่งกัน
น้ำตาไหลน้ำตาไหลน้ำตาไหล น้ำตาไหลเลย
โอ้ย
เขาบอกเลยไม่สำเร็จเลยใช่ไหม
สำเร็จสำเร็จให้ให้ผู้ชายฉีกให้ผมไม่เหนื่อย
ไม่ใช่ พี่เขาไม่
พี่ไม่มันแก้เลย
หมุน หมุนได้ แม่ตุยนุ้ยนะครับทำการ ปิดทองและปิดแผ่นหน้านะครับโดยน้องอะไรลืมชื่อแล้ว
ลูกปลาค่ะ
น้องลูกปลานะครับ ทำคนเดียวเลยวันนี้
ใช่ทำคนเดียวเลย
อธิษฐานว่าไงบ้าง
โชคลาภค่ะ
ฮะ
โชคลาภอย่างเดียว
อืม
อยากถูกหวย
ผู้หญิงหน้าเงิน น้องตุยนุ้ยนะครับ คิดไหมว่าตัวเองจะทำได้แบบนี้ ฮะ
ไม่ค่ะ
ตอนที่มาเนี่ย
นึกว่าจะมีคนช่วยอ่ะแต่ว่าคนช่วยหายไปหมดเลย
อ่าแต่ก็โอเคนะถือว่าโอเคผ่าน คนจังหวัดอะไรเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ คนกรุงเทพ
ทำไมพูดเสียงไม่เหมือนคนกรุงเทพเลยเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพเปล่า
แท้ๆเลย
เมื่อแห้งได้ทีครับ ลุงตามครับลุงตามมาพอดีเลยอ่าเชิญครับปิดทองแล้ว น้องพลอยด้วยเชิญปิดทอง
มามามา
พี่เตื้อที่ฝั่งนู้นเดี๋ยวโดนตอนนี้เปียก ฝนฝนสาด
ไป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีงานกับไอ้ปั่น
เนาะ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บ
อะไรว่าร้านอะไร มิตรวาสนาแหละ
เสร็จแล้วเดี๋ยวคนละห้าบาทสิบบาทครับไปนี่นะนี่นี่
ค่ะ
พี่พี่แต้มเดี๋ยวห้าบาทสิบบาทที่ไว้นี่เนี่ยมีฝาด้วย เพิ่งเห็นว่าองค์นี้มีฝาบาทแล้วยกได้ ครับแล้วเพื่อนๆไปไหนแล้วน้องๆไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเดินมาค่ะ
โอ้ยฝนสาด
มีพี่เล็กมา
เมื่อเช้าครับเราได้ไปเลี้ยงอาหารเด็กตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับพอบ่ายเราก็มาปิดทองต่อที่วัดนวลจันทร์ วันนี้วันนี้เราปิดทองต่อที่ฐานนะครับฐานพระพุทธรูปทั้งหมดหนึ่งองค์สององค์ สามองค์ สี่องค์นะครับองค์ที่สี่แล้วก็เราปิดทองที่ฐาน พระนอนนี่พระนอนนี่ ที่ฐานนะครับ ห้าองค์หกองค์ เจ็ดองค์แปดองค์ทั้งหมด ปิดฐานไปแปดองค์นะครับเพราะว่าเราปิดทองเอ่อตรวจพระวรกายไปแล้วนะครับแล้วก็ยังปิดทองพระพุทธรูปนี่ ปางอุ้มบาทซึ่งองค์นี้จะอยู่ที่ หน้าโบสถ์ครับตรงประตูโบสถ์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการ ลงลงสีที่พื้นสีแดงนะฮะแล้วก็ค่อย อัญเชิญท่านกลับไปอยู่ที่ หน้าโบสถ์เหมือนเดิมครับ วันนี้เด็กซ่อมพระเราก็ได้ทำการ ปิดทองไปเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่